ร้ายนะพ่อเนี่ย
อืม อร่อยไหมลูก
อะไรเหรอ
นี่หวังกินอะไรคะ
ร้าย
โอ้โห
ใครร้าย
อร่อยเหรอ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพ่อพ่อ พ่อ
ร้ายมันอ่ะร้ายมันอ่ะ
อ๋อ
กิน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 
แต่ว่าคงไม่ไปดูหมูแล้วล่ะแม่
ทำไมอ่ะ
มันได้ตกแล้วอ่ะ
นี่ไง อยู่ตรงนี้มันอยู่ในในโดมไม่ใช่เหรอ
กินเร็วๆหมูวิ่งเหนื่อยแล้วมันนี่วิ่งรอเนี่ย
แข่งหลายรอบนะหมูเนี่ย
เดี๋ยว
เขายังไม่ได้แข่งเลยหมูยังไม่ออกมา
ของน้อย
เดี๋ยวไปดูหมูหมูวิ่งจุ๊บจับจุ๊บจับ
อันนี้คืออาการของคนรอดูหมูวิ่งแข่งนะคะ <laughs> อืมอืม เดี๋ยวจะดูหมูแข่งกัน โชว์หมูนะคะ โชว์หมู
แม่จ๋าหนูขอถ่ายหน่อย ค่ะ แม่หนูขอถ่ายหน่อย
เรียนเลยนะครับจะเปิดรายการแล้วนะครับขอเชิญเลยนะครับ
นี่เดี๋ยวดูได้หมูหมูตัวไหนจะเข้าที่หนึ่ง แข่งดูหมูหน่อยดิ
แม่หนูขอถือหน่อย จะถือ หนูจะได้เห็นหมู
ใส่มือก่อน
แข่งสองรอบ ขอเสียงตบมือต้อนรับอาจารย์กับน้องหมูหน่อยครับออกมาแล้วครับ
ถูกของ ไม่จำ
หมูตัวนี้ชื่อว่ารีเจนซี่นะครับอายุปีครึ่งนะครับ น้ำหนักสองร้อยโลนะครับ
เก็บขวด
อาจารย์ก็จะวาง number ไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหมายเลขครับสลับไปสลับมานะครับ รีเจนซี่หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่รีเจนซี่
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
โอ้โห
โอเคครับผมแล้วก็เสียงตบมือให้รีเจนซี่หน่อยครับ โจทย์ต่อไปเป็นโจทย์ลบครับเอาหกลบอะไรดีครับหกลบอะไรครับ
สามเหรอเนี่ยมัน มันคิดถูกนะเนี่ย
บอกมาเลยครับ หกลบหนึ่ง
หกลบหนึ่ง
รีเจนซี่หกลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่ ไปเร็วหกลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่รีเจนซี่
พลาดแน่วันนี้พลาดแน่
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
โอ้
เย้ พี่มาติดแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
หกลบหนึ่งนะลูก
<laughs> ลบเกินลบเกิน
ติดตูด
รางวัล
เออ กินตูดเลย
ตูดเลยเหมือน
เออติดตูดเลย
หกลบหนึ่งนะลูก
ยายเลยอ่ะตีตูดหนู
ตั้งใจฟังดีๆ
เออ
อืม
ไป
ฮัลโหล
ไม่ตั้งใจฟังโดนกี่ตูด
มันบอก ไม่
โอเคครับถูกแล้วก็เสียงตบมือให้เรียนกันซี่หน่อยครับ โจทย์ต่อไปครับโจทย์สุดท้ายครับโจทย์หารเอาฝั่งนี้มั่งครับเอาหกหารอะไรดีครับ หกหารอะไรครับ หกหารสามนะครับ รีเจนซี่หกหารสามได้เท่าไหร่ ไปเร็ว
พี่ว่าลง ไม่เอาลงมาเอาลง
ไปเลยหมดแล้ว
ตรงนั้นก็มี
หกหารสามได้เท่าไหร่รีเจนซี่ ไปลูกไปแล้วไป เอาไปดุยด้วยดุยรออยู่ ไป หกหารสาม
พลาดพลาดพลาดแล้วพลาดแล้ว
โอเคครับขอเสียงตบมือให้รีเจนซี่หน่อยครับ
เลขสองแม่สอง
มาดูรายการที่สองครับหมูวิ่งแข่งกันสองรอบ รอบแรกครับรอบแรกฝั่งนี้ซ้ายมือนะครับฝั่งนี้ขวามือครับ โทรศัพท์มือถือนะครับถ่ายรูปกับหมูวิ่งแข่งได้นะครับ
มาแล้ว
ออกมาแล้วครับโอเคหนึ่งสองสามเร็ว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 มาแล้วครับหมายเลขสองกับหมายเลขเจ็ดครับดูสีกันครับหมายเลขสองหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดเข้าที่หนึ่งนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
รอบแรกครับหมายเลขเจ็ดเข้าที่หนึ่งนะครับมาดูรอบที่สองครับ
พี่เสือจะเห็นเราไหม
เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เดินตามเท้าเสือนะ
ดูสิ เต็มเลยใช่ ก็ตัวครับผมเจอเสียงบ้างอะค่ะ เฮ้ย
ที่มาเที่ยวสวนเสือศรีราชา
ใช่ของขนมด้วย
ดูน้ำลาย
เนาะวันนี้เราได้ดูอะไรไปบ้างลูก
ดู
โชว์เสือ
อ่า
จระเข้หมู
อืม
หมูวิ่งแข่ง
หมูวิ่งแข่ง ฉลาดไหมหมูบวกเลขลบเลขได้ด้วยเนาะ
ช้าง
ใช่
อืม
หกลบ
แล้วก็ดูเสือด้วยค่ะ
หนึ่ง เท่ากับสี่นะคะหกลบหนึ่งเท่ากับสี่
เหรอ <laughs>
ดูมาดูเสือมาดูเป็น
หมูเลยโดนตีตูดเลยใช่ไหมเพราะว่า เป็นไงลบเลขผิด
โอ้ย เชื่อ
อ่าสนุกไหมคะวันนี้
สนุก
สนุกค่ะ
สนุกนะ แล้วเดี๋ยวดูว่ารอบหน้าเราจะไปที่ไหน
ใช
เอ่อ โอเค วันนี้เราปิดคลิปก่อนเนาะ
ใช่บ๊ายบาย
ค่ะอย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe
subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย